รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel วันนี้ดำบันทึกหมากของ เอ ไอ มาฝาก เอฟ ซี ของ เอ ไอ กันเช่นเคย หมากแดงเป็น เอ ไอ ครับ หมากฝั่งสีขาวเป็นผู้เล่น PlayOK ไม่ใช่ครับ ไปดูแต้มบุกของ เอ ไอ ในกระดานนี้พร้อมกันเลยครับ เปิดหมากขึ้นมาสำหรับผู้เล่นเคด้วยเบี้ยริมหน้าเรือ เอ ไอ ซัดเบี้ย center ขึ้นไป ทิมสูงมาเลยช็อตนี้เอาไงดี อ่า ยันไปก่อนครับ ดูว่าจะบุกกันยังไงใน อี พี นี้ ปูเบี้ยคู่ปีกซ้ายขึ้นไป เอ๊ะ ไปทำอะไรครับเบี้ยตัวนี้ จะกินตัดหรือทิ่ม จังหวะนี้ไม่รู้ครับผมผู้เล่นบอกไม่รู้ครับ แต่จังหวะนี้กินตัดแหวกเบี้ย center เอ ไอ ไปก่อน อ่ะ ฉีกเซตเบี้ย center ไปไว้ริมกระดานก่อนครับสำหรับผู้เล่น PlayOK เอาใจเชียร์ผู้เล่น PlayOK ครับ จังหวะนี้เปิดเบี้ยบ่อขึ้นมาครับ เอ ไอ งัดเลยจังหวะนี้ โครงเบี้ยรู้สึกจะแปลกๆหูแปลกตาครับผม ดูว่าจะเจาะกันยังไงครับ เดินขุนตำแหน่งนี้ จะออกเป็นม้าเทียมหรือม้าซ้ายสำหรับ เอ ไอ อ่ะ ยันไว้ก่อน ก็เป็นช่วงที่แต่งองค์ทรงเครื่อง ผูกหมากเตรียมบุกกัน ใช้อุปการซ้าย โอ้โห ไม่กลัวอุปการซ้ายเลยครับผม อ่ะ เปิดบ่อปูเลยครับผม <laughs> เปิดบ่อปูล่อม้าเลยครับ ช็อตนี้ร้ายจริงๆ จังหวะนี้ อ่ะ ยันเบี้ย เสริมโคนป้องกันตาม้า ช็อตนี้ถอยเม็ด ขึ้นเป็นม้าซ้ายครับ อ่า เดี๋ยวมาดูม้าซ้ายของ เอ ไอ กันว่าจะร้ายแค่ไหน ก็อยู่ในช่วงที่ อยู่เชิงกันอยู่ครับ โอ้โห เก็บขุนตำแหน่งนี้ไม่กลัวม้าเลยครับสำหรับ เอ ไอ ผู้เล่น PlayOK ก็เหมือนกันครับผม โอ้โห เอาครับ เก็บขุนไม่กลัวม้า เอ ไอ เลยครับผมเนี่ย เดินก้าวเดียวก็ถึงแล้วครับ ประมาทไม่ได้ครับผู้เล่น PlayOK การเก็บขุนในกีฬาหมากรุกไทยนี่ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญมากเลยครับ จังหวะนี้จับโคน มีอะไรหรือเปล่า ก็ยังไม่มีอะไรครับ อ่ะ เดินม้าไป ป้องกันได้ เหนียวขนาดนี้ไอจะเจาะยังไงอยากรู้เหมือนกันครับเนี่ย เดี๋ยวมาศึกษา จังหวะนี้เดินเรือมาแต้มนี้ ก็เป็นช่วงที่เกาะแกะไว้ก่อนครับ มีขู่ซ้อนเรือซะด้วย ไม่สนครับผม เรียกว่าปักหลักมั่นเตรียมรับมือสำหรับผู้เล่น PlayOK เอ ไอ ครับผม อ่ะ พังประตูค่ายเข้าไปเลย เริ่มละ เอาละทีนี้ มาดูแต้ม เอ ไอ กัน แสดงว่า เอ ไอ ต้องพร้อมอ่ะ พร้อมส่วนหนึ่งละ เอ ไอ จับเรือมาแต้มนี้ อ่า การเดินเรือมาแต้มนี้ของ เอ ไอ นี่มีแผนซ่อนอยู่ครับทุกคน ดูว่ามีใครเห็น อ่า แผนร้ายของ เอ ไอ บ้าง ลองวิเคราะห์ช็อตนี้ดูครับ สนุกครับช็อตนี้น่าศึกษามากครับผม การวางเรือแต้มนี้ แต้มนี้ แต้มนี้ บอกเลยว่ามีแผนซ่อนอยู่ครับ จังหวะนี้เอาไงต่อดีผู้เล่น PlayOK ไม่สนครับผม ขอกดตาขุนไว้ก่อน เอ ไอ เปิดเลยครับผม โชว์เข้าให้แต้มนี้ เริ่มพังประตูค่ายเมืองละ อ่ะ ก็ยังมีเบี้ยคู่แข็งแรงครับ ทำไงดีเนี่ย ถ้าเราเป็น เอ ไอ ทำไงดีช็อตนี้ เอ ไอ ครับผม ปาโคนใส่เลยครับผม ตุ๊บเข้าให้ โอ้โห เอาไงดีผู้เล่น PlayOK แม่โคนเป็นตัวอย่างนี้แลกกับเบี้ยคุ้มไหมเนี่ย คุ้มครับผม คุ้มเห็นเห็น ใครเห็นก็ว่าคุ้มครับช็อตนี้ เอาไงดี เอ ไอ เอ ไอ เลือกใช้โคนครับผม โคเข้าไปช็อตนี้ อ่า เรือเริ่มมีประสิทธิภาพครับ เริ่มจับเม็ดแล้วนะผม โอ้โห แต่เม็ดยังไม่ขาดครับ มีม้าขาวคอยผูกอยู่นี่สิคือปัญหาทำไงต่อดี เอ ไอ ถึงจะแก้ช็อตนี้ช็อตต่อไปได้ จังหวะนี้ครับผม ผู้เล่นเคบอกไม่รู้เหมือนกันผม แต่ว่าเดินม้าหนีก่อนครับ อ่า เดินม้ามาช่วยทีม จังหวะนี้ตะบัน อัดเข้าไปเลยช็อตนี้ โอ้โห ตกไฟเลี้ยวปับปับปับแล้วหักพวงมาลัยเลย จังหวะนี้หักพวงมาลัยเข้าใน โอ้โห กินครับผม มาซ่ากับเราใช่ไหมนี่แน่ เก่งนักก็โดนดับซะเลยครับ ใช้ม้าสับเข้าไปช็อตนี้ อ้าวลุกไปทีหนึ่งเอาครับเริ่มเห็นอะไรเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับช็อตนี้ แต่ก็ยังมีม้าผูกอยู่ครับ ช็อตนี้ถอยมานี่ โอ้โหเลือกถอยมาตำแหน่งนี้จะดีหรือเปล่าสำหรับผู้เล่น PlayOK แต่ก็ยังไว้ใจม้าผม แต่ก็ไม่รู้ไว้ใจได้หรือเปล่าเมื่อเจอกินตัดเข้าไปครับ เอาครับทางเรือเริ่มเปิดครับผมคลองแสนแสบบุกตีสองจุดเลย ช็อตนี้ ใช้ม้าสับครับไม่กินก็ไม่ได้ด้วยครับผมช็อตนี้โอ้โหเสียโคนเป็นตัวดูครับเนี่ย การวางเรือ ค่อมเลยครับ ค่อมม้าค่อมเม็ดไปช็อตนี้ มาขาวบอกโอ้โหเสียหายหนักขนาดนี้งั้นขอคืนหน่อยก็แล้วกันครับผมอ่ะได้เบี้ยก็ยังดี มีการจับเม็ดจับเบี้ยนู่นนี่นั่นอะไรอีกในอนาคตครับ เอ ไอ ทำไงดีเนี่ย เอ ไอ บอกปล่อยเลยครับผมอ้าวลุกไปทีนึง สวบไปอีกจังหวะนี้ โอ้โหอย่างนี้มันช่าง รู้สึกหมั่นเคี้ยวแทนผู้เล่น PlayOK จริงๆอ่ะขอคืนแล้วกันแลกกัน ลุกไปที ขุนแดงทำไง พี่ขุนบอกว่าสบายมากครับ หลบมาตานี้ โอ้โหเรือน่าจะ ตกงานอยู่สำหรับเรือขาวทำไงดีผู้เล่น PlayOK เล่น PlayOK ใจเย็นครับผม อ่ะเดี๋ยวมีแผนรับมือครับ จังหวะนี้ เอ ไอ นี่ขี้เหนียวขี้เหนือจริงๆครับจะให้กินเบี้ยฟรีตัวหนึ่งก็ไม่ได้ครับผมเดินม้ามาผูกเฉยเลย ใจคออำมหิตโหดเหี้ยม จังหวะนี้อ่ะเตรียมตัวครับอ่าเห็นหรือเปล่าใน เอ ไอ แต้มนี้ เดี๋ยวเห็นครับผมแม่ระดับ เอ ไอ ไม่เห็นได้ไงครับ ตามจิกเลยลุก ก็ยังเหนียวอยู่ครับสำหรับเกมป้องกันของ เอ ไอ ไม่ใช่งานหมูเลยครับ จังหวะนี้อ่ะ เดินเรือมาแต้มนี้มีอะไร ก็ยังไม่เห็นมีอะไรครับแต้มนี้ จังหวะนี้ เอ ไอ ก็ไม่รู้ครับ เอ ไอ บอกงั้นฟาดก่อนแล้วกัน ฟาดช็อตนี้ดีนะหลบทันครับผมบุดหวิดเลย อ่ะตามฟาดอีกทีนี้ เอ๊ะ เอ ไอ นี่ทำไม นักเลงจริงๆอ่ะ ไล่ครับผม ไล่เราก็หนีได้ครับ จังหวะนี้อ่ะ โอ้โหหนักและอาการตอนนี้ขุนขาว น่าจะเริ่ม ปาดเหงื่อแล้วครับช็อตนี้ หน้าขุนเริ่มวุ่นวายครับอ่ะไปช่วยซะหน่อยก็ดีเหมือนกัน เอ ไอ กดไว้เลยช็อตนี้เป็นเรื่องแล้วครับผมหน้าขุนขาว ต้องเรียกเรือไปช่วยช็อตนี้เอาเรือไปช่วยเท่านั้นครับ ป้องกันตาลุกจน จังหวะนี้ เลี้ยวเรือมาลุกนี่โอ้โหน่าจะต้องมอบตัวซะแล้วสำหรับ ผู้เล่น PlayOK ครับผมหลบมาตานี้ สุดยอดมากครับก็จับเรือ ตะปบทำลุกจน ขุน ขาวไปได้แบบนี้อย่างสนุกอีกหนึ่งกระดานครับผมสุดยอดมากเลยรูปหมากการถอดโครงสร้างของหมากสีขาวเนี่ยน่าศึกษามากเลยครับก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางกันนะครับทุกคนเชื่อว่าบันทึกหมากของทั้งสองท่านเนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับวงการหมากรุกไทยและผู้ที่เริ่มสนใจในการเล่นหมากรุกไทยทุกท่านนะครับต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK และขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและก็สนับสนุนนะครับและกลับมาดูแต้มบุกของ เอ ไอ ได้ใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ